จับมือ จับมือ
หิวข้าวอ่ะ หมาหิวข้าว
ขอ เร็วๆ ขอ ขอ แดง จับมือ
อี
ขอแล้ว ขอแล้ว
ไม่ให้กิน ไม่ให้กินหรอกข้าวอ่ะ
ขอ ขอเร็วๆ ขอ จับมือ
นะ จับมือ อย่าหิวใช่ไหม หิวไหม
จับมือ มือจับเร็วๆ คนหิว เร็ว
อ้าย ไม่ให้กินหรอก ฉันไม่ให้เธอกินข้าว ไม่ให้กิน มาเร็วๆ ตาย บ่ได้กินข้าว ตายแล้ว ไม่ได้กินข้าว จับมือล่ะ เร็วๆ เร็ว เร็ว <laughs> อ้าย จับมือแล้วกินข้าวไหม
โอ้ย ยุงก็หลาย
จับไหม เอ้ย ไม่ให้กินแล้ว
จับหลายต้องตัว ทำไม่หลายเลย
กินส้ม
หมาหิวข้าวครับ หมาหิวข้าว ยัง ไม่ได้กินแล้ว ไม่ให้กิน ไม่ให้กิน ไม่ให้เธอกิน ไม่ให้กินแล้ว ไม่ให้กิน <laughs> หิวข้าว ไม่ให้กินหรอก ตัวเน่าๆ นี่ไม่ให้กินหรอก ดูตาที่น่ะ แล้ว จับไหม เว้ย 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 อ้าว จะหนีไปไหนแล้ว ไม่กินแล้วเหรอ
นั่งลง นั่งลง แดง
นั่งลง นั่งลง แล้วจับมือ
จับมือ จับมือ เร็วๆ เร็วๆ จับมือ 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 แดง ยกมือขึ้นมา
<laughs> เอา ไปกินข้าว ไปกินข้าว เร็วเร็ว
ยกให้มันเถาะ รอมันดูอยู่หั่น